สังฆาทิเศษสิบสาม
เป็นยังไง
นิสเคียจะตามอีกสามสิบ เสขีวัด สิบห้ามาบีบมาช่วยกันหนีบกำหนด
สำหรับ ปราชิกสี่ ภิกษุ อย่ามี ประมาท ถ้าเกี่ยวข้อง แล้วศีลจะขาด ร้ายกว่าอาบัติ ทุกบท
สิ่งที่เจ้าของเขาไม่ให้ หนักยาวไป มุนหมก
ยังไงจ๊ะ
เพียงมี ราคา ห้ามาสก ทยายหรือยก ขาดหมด สำหรับข้อสามห้ามเสพเมถุน
เป็นไงจ๊ะ
เสพแล้วศีลจะสูญ เด็ดขาด
ว่างั้น
ข้อนี้ร้ายยิ่งกว่าบัตรศีลท่านจะขาดผิดกฎ
สำหรับข้อสี่ห้ามฆ่ามนุษย์ นี่แหละเป็นจุด เด็ดขาด ไม่ว่ามนุษย์ ก็หรือว่า
นะอะไรจ๊ะ
มนุษย์
จ้า
ตรงนี้เนาะ
เออ
ไม่ว่า มนุษย์ ก็หรือว่าสัตว์
เออ
ถ้าไปทางงูนก็ไม่ได้
อย่าเน้นเยอะนะ
ลูกละนาดแข็ง
เออ
ไปทางนี้เขาก็เป็นนาค
จ้า
ไม่ใช่มนุษย์
เออ
เป็นนาคแล้ว
จ้า
เออเป็นผู้กำลังจะย่างก้าวเข้าสู่ทางแห่งความเจริญ
เออ
ห้ามทันประมาททั้งหมด
จงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ดังคำพระพุทธพจน์
สีลังโลเกอนุตตลัง ศีลเป็นเยี่ยมที่สุดในโลกนี้ เจ้านาคเอ๋ย เจ้าบวชเข้าไปแล้ว เจ้าจะเป็นนอเนื้อ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า